ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้ก็มาสอยดาวนะคะ
สอยดาวได้แต่ตุ๊กตาเด้อ
ได้ตุ๊กตาใช่ไหม
ตุ๊กตาน่ารักด้วย
เอ อ
เบบี้เบบี้
ของใครเรา
หนีไว้หนีไว้
เอาแกะอีก
แม่85กับ
ป้าดีไว้แม่ เนาะ ผู้ใดสารพี่วะ
ชื่อนี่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 
เออ
48ตุ๊กตาของยายชื่อเด้อ เรียกว่าย่า
ฮะ
ตุ๊กตา
โอ้ยเอาอย่างอื่นบ่ได้เนี่ย ก็ตุ๊กตา โอ้ยเอาอย่างเปลี่ยนเอาอย่างอื่นบ่ได้นี่บ่มีเด็กน้อยเล่น
ตามเบอร์
ตามเบอร์ เอาไปให้หลานกับเหลนไปให้คนอื่นกันไหนยาย สอยดาวกำลังสนุกสนานกันเลยพี่น้อง เออ เออ
ได้เรียก
ดึงแล้วจ่ายที่ของมันแก่แก่เมื่อกี้มันเด็ดแต่มามา เบอร์แปดแล้ววันนี้
7 เอา
จ่ายตังค์ก่อนเลยมายืนนะเบอร์ 7
เดี๋ยวได้
เบอร์ 7 ถึง 8เราเว้ย 3
เอานี่
เดี๋ยว 7 3 5นะ
โอ้ไปเปลี่ยนเอานี่น่ะ
เดี๋ยว
บ้านมันมีแล้วสองตัว
จ้าขอบคุณค่ะ
แบบบ่มีเด็กน้อย
เธอก็ใส่กระตาไว้ที่เธอ
นะ
ใส่กระตาไว้ก่อน เดี๋ยวคนอื่นหยิบไป เอาไปวางใส่กระตาของเธอไว้ข้างนอกก่อน
บ่แม่นยังของอยู่นู่น ธรรมดาหมดหน่อยนึงยังไข่
เออ น่ะ
ไม่ได้วัดเลยเอาไว้ก่อน
เดี๋ยว 7 71
เออ เดี๋ยวจะอาจารย์นี่เดี๋ยวของฉันเลยนี่ เออ 100 ด้วยจ้ะ
ได้บักหลาย ได้เยอะแยะ
เออ กัดบ่
เออ ได้หลายอยู่ เออ
รางวัลใหญ่ออกยัง
ย่างย่างใช้จีรุ่นจักรยานไปจุงเด็กอยู่ เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนู่นเขาดึงให้เขาก็ไปดูดิ
ก็มั่ว
โอ้ยมันสนุกมันสนุก
รุ่นสนุกสนุก
สนุกเลยนะ
ให้คน
โอ้ย
คนให้ดึงให้
จับสอยดาว สอยดาว สอยดาว สอยดาว
ไม่เชื่อ ได้มาม่า บอกเขาถึงไหนได้มาม่า
ถ่ายรูป
ลงทุน100เดียว
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปกันมาเฮ็ดอะไรมาโอ้ ลงทุน100
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ต้องแลกตังค์2 เหรียญนะ ขายของ
โอ้ลงทุน200
100เดียว
ว่าได้ปิดแล้วแต่ว่าที่ขายเมื่อกี้เนี่ยนั่นเราเอาขวดใหญ่เลย
ป้ามันแต่ว่า
บงเคาน์เตอร์เนี่ย
สองรอบเขาบอกรออีกรอบ เออเอาไปนี่แหละรออีกรอบ อ้าวรอบสองรอบสอง
มันอะไรอยู่แม่นร้อยนึงนี่
ไอ้มันเป็นพวงกุญแจยายเป็นพวงกุญแจ
กระเป๋าเอทกสเลข2โอ้ อลังการ เจ๊ตุ่มพารวยได้ขนมเนี่ยสุดยอดเลย
ได้ขนมไปไหม มาดูสอยดาวสนุกสนานกันนะคะ
จักรยาน จักรยานถูกออกไป
จักรยานยังไม่ออกลุ้นจักรยานลุ้นจักรยาน
ค่ะกลางคืนค่ะเราจะมา
คือจีหนาวค่ะว่า
จักรยาน
สูงไหลหนาว
จักรยานมาเรียนมหาลัยกอไก่ออก จักรยานมหาลัยกอไก่มีรางวัลงามๆมาทุกอย่างนั่นแหละกลางคืน
ไหนว่ามี ไหนว่ามีรางวัลมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
มอเตอร์ไซค์นี่นั่นเลยเลือกเอาคันไหนก็ได้นี่เลือกเอาซอรี่
รถพี่อัพก็มีรถเก๋งก็มี
สอยดาวสอยดาว
เอาเงินก็ต้องเดินต่อแถวกัน อะไรจ๊ะ
ได้ไปไหนเนี่ย
อะไร
ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะวันนี้มาสอยดาวสอยดาวงานบุญกฐินค่ะที่บ้านค่ะ